สวัสดีจ้าพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คน น้องทองกับน้องพรมาเก็บดอกอัญชันแห้งให้ ไว้ให้ FC ให้อัน ให้ FC ที่เพิ่น ผู้เพิ่นเอาเงินมาให้หั้นเด้อพี่น้อง ผู้สวยๆ หั้นแหละพี่น้อง <laughs> เก็บไว้ให้เพิ่น เพิ่นมาแล้วก็เอาให้เพิ่น ทิด เมื่อกี้นี้เพิ่นมาก็เอาให้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นน่ะมันแซ่บเพิ่นว่า นี่เด้ โตบ่แห้งเก็บเอาโลด สิตากให้เพิ่น เพิ่นน่ะแซ่บเพิ่นว่า เฮือนแม่น้อยก็หลาย ก็เลยเอาให้เพิ่น น้องนัทเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า พรก็ไคแหน่เนาะ ได้ปะ เออ เก็บซอย
ตัวแห้งก็เอาไป
นี่เลย
เอาไป
บ่ออกไปก็ได้ ได้ปะ น้องทองกับน้องพรเพิ่นกะล้างถ้วยให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นกะล้างถ้วยให้อยู่พี่น้อง จบจบจบพี่น้องเอ้ย กับน้องพรกะหาหงอกให้แม่น้อยเด้อจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนจ้า คันหัวแฮงพี่น้องเอ้ย ให้อันน้องพร
กับน้องทองหาหงอกให้ ได้หลายบ่แม่น้อย
สองสามเส้นก็คันได้
คนละอันเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
แหนบกะ น้อยสิเฮ็ดแจ่วไปกินส้มกับสาวอ้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แจ่วหยังแม่
ไปแมวไปเลย
แจ่วหวาน น้ำตาลพี่น้อง พริกป่นนิดนึง มันสิเผ็ดหลาย ผงชูรสบัด รสหนึ่งช้อนนะ พอ ข้าวคั่ว พอ อย่าลืมซื้อ
น้ำปลาเบิด ที่ไปใส่เฮือนสาวอ้นแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไป ไปนั่งกินเฮือนสาวอ้นเนาะ สิไปเอาหมากม่วงอยู่กกเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินได้เนาะแม่เนาะ
คักขนาดม่วงกับพี่น้องจ้า นี่หมากม่วงครับพี่น้อง ทำสิกิน เอาข้างก่อนเนาะน้องนัทเนาะ โอ้ ลืม สบายดีพี่น้อง อยากส้มจะได้พี่น้องเด้อ เอาหมากม่วงไปกินส้มก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ยังบ่ใหญ่ก็สิเบิดเลยพี่น้อง ยังบ่ใหญ่ก็สิเบิดแล้ววะ
เขากินส้มนะลูก หมากม่วงกินส้มหมากม่วงอันนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่า
มะม่วงกระสอสุกก็แซ่บได้
ซุกก็ได้อยู่ กระโซ ซุกก็แซ่บ
สิส้มขนาดเนาะเฮาแล้วบ่ได้มักส้มได้แม่เอ้ย
กินส้มหลายๆมันดีลูกเอ้ย บ่มักส้มเลย นี่จะจันคือสิออกหลายเนาะอย่าไปติดมันจิกจันเด้อพี่น้องเอ้ย อัน มี FC เขาเม่นว่าให้ซื้อ อันให้ซื้อหยังก็อัน
แป้งมัน
แป้งมันเป็นแนวไหนแป้งสิงคโปร์เหรอบ่พี่น้อง เขาจะฮ้องว่าแป้งมันเนาะ
ป้ามาเนี่ยพอแหละแดดแหละ
มันสิบ่อิ่มเลยขี้คร้านมาเอาได้ลูก
ป้าพวกเจ้ากินหลายขนาดนั้นพู้บ่
โอ้โธ่ บ่ค่อยกินสุดการกินส้มมันธรรมดาเลยน้องนัทเอ้ย โอ้โห
ไปมาเนี่ย ได้แล้วไปเนี่ย
พี่น้องได้เลย
เด็กๆก็มาหลินนำ สาวอ้นปูสาถะเรียบร้อยพี่น้อง ถ้ากินส้ม เอามาบักหลายเติบหนึ่งได้สาวอ้น
ฮ้อนกินมาเงินครัวเปิดพัดลมเอาเนาะ
หึ ดีไหม
มันสิเย็นฉ่ำโอ้ได้หยังมาน่ะ มาแกงบ่
เขานางเอา
ออมแรง
หยัง
เอาตาว
โอ้ตาว
สบายดีพี่น้อง บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยมาเงินครัวพี่น้อง
ฮะ
มันฮ้อนมันเผ็ด
ฮ้อนบ่ได้ไงฮะ
พัดลมมาเปิดเพิ่นว่าฮ้อน
แม่นเลยเนาะเอ้า น้ำปลาอยู่เจอ
สบายดีพี่น้อง กิน
มาเด้อมาเด้อกินส้มนำกันพี่น้องกินสมพี่น้องกินสม
ส้มหมักม่วงเลยจ้า
ใส่แขนยาวก็เด้อแหมแคน
แห้งเย็นแล้วบ่สาวอ้น แม่ไม่น้อยยักษ์เขาได้ไปอะ เอาเบิ่ง
น้องนัทบ่มักส้มเลยพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีรอบสองพี่น้องหิวส้มอีกแล้ววันนี้ ถือส้มมาสู่อันคนท้องกินพี่น้องคือสิกินกรวบกรวบ
เพิ่นนั่งกันบังพัดลม
เว้าน้ำลายแตก
กินของมือ
เนาะ ได้ข่อยน่ะได้กับส้มเนี่ย ไปปัญหาเว้าพื้นคนกินส้มแล้วกัน <laughs> มันจังม่วนนะแม่ ก็หยอกเลยพี่น้องนะ
เขาสิด่าเนาะ
เขาสิด่าเฮา กินเขา โต ไปโตความคนอื่นเนาะบ่แม่นแนวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่
นั่นแหละ
อยากมาม่วง
มันจมได้
ออกมาพี่ แมว ออกมาสิ
เด็กๆก็หลายๆพี่น้องเลย
วันอาทิตย์
ของเราเห็นน้องทอนน้องท้องน้องมิ้วน้องมัน
ไปดู ไปหา
บอกน้องไปเล่นหน้าบ้านตกใจเลยมากัด
ไปเล่นหน้าบ้านไป หมูปิ้งหมูปิ้ง
กีตามันผูกเนาะ
หมูปิ้ง
ตอนนั้นมาอยู่คนแรกตอนนั้น สองตัว
สองโตน่ะล้นอยู่ในเฮือนเขาอยู่
เออเมื่อคนละบ่
มันไปไปมานะแม่มัน แม่มันมามันก็มาแม่มันไปมันก็ไป
บ่ทันเชื่อเขาได้เช้า
ก็เหมือน
ว่าสิ
เราหอมน้ำแกง
ว่าสิสุกคุกใส่ปลาทูปิ้งฮะ เดี๋ยวไปต้ม
เรียวแล้วมันอันเก้า
เดี๋ยวแล้วเขาจุ่มใส่น้ำ
ได้เขาเก้าของในหม้อหามันกระลายอ่อนเขาเจ้ามันจะอ่อนกว่าขนมเอามาให้ คลุกให้มันจะอ่อนเนาะเขาเจ้าเนาะ เนื้อลายเติบวานเนี่ยใส่มือ
ใส่ปลา ปลาทูปิ้งโตปิ้งหวาน
ทำง่ายเนาะ นางๆแล้วเป็นคือบ่อยาก
บ่ปานใดกับสมเนี่ย
บ่ ข่อยผัดกับน้องอ้นเนี่ยคำอีกแล้วอยากได้ตอนคำ
คือข้าวกับ
อิ่มข้าวแล้วอยากโลดเนาะอ้น คุณ ให้คนคุยก็หน่อย เสียงหย่ำกรวบกรวบ ไปทีเดียว
คือข้าวเนี่ยบ่มักกิน สมเนี่ย
ไป
ของหวานเนี่ยบ่มัก
มืดมืด มืดมืดพอจะสุด โอ้โห หลังนั้นเขาจะเห็นกันนะ
ตัดหญ้า
อืม
ตัดหญ้าแบบนี้เนาะเสียง เสียงบ่แห้งแล้วตอนนี้ เสียงบ่ดัง
บ่ได้ยินเครื่องตัดเรา ได้ยินแต่เสียงหญ้าขาด
เวลาเราเครื่องคนมันตากตากเนาะมันดังเนาะ ดังแห้งอะไรนะ พันกว่าบาทแน่นะครับ
เครื่องรุ่นนั้นคือบ่ดัง
มันจักนะ อันนี้เราก็ดังอยู่เด็กคือคืนกำแพงมันบังเนาะ
เปียกละคำเปียกละคำเลย
แม่มาแล้ว มะม่วงเราก็เริ่มใหญ่ม่วงซ้อยของเรา
ของเรานะ
แม่นบอก
ทำอะไรเป็นหนัก
บ่แม่นที่หม่วงกระซอใบคือใหญ่
แม่น เนาะ
ใบใหญ่ๆยาวๆคือบ่แม่นหม่วงกระซอ
บ่แม่นดอกเนาะมะม่วง
หม่วงกระซอเป็นใบน้อยเด้
ใบน้อยๆยาวๆเนาะ
อ่า ใหญ่หม่วงล่องๆบ่
ลองบ่
อ่ะ
ลองกัน ทำหิวเลยแต่สิกิน ก็ได้อยู่กินสมเนาะ
ต้องเอาบุกม่วงกินแบบนั้น
โอ้หลายพี่น้องป้าเดี๋ยวนี้วันนี้แห้งบางใหญ่บางใหญ่ขึ้นแล้วนี่ เริ่มขยายออกแล้ว
แล้วก็ได้ยำตำเลย
เขากับมันเผาแกง
เอาข้าวคั่วเนาะยำซื่อๆนะเอาใส่ข้าวคั่ว แล้วก็มันยัง
หัวบัวแดง
หอมแดงเนาะเอามาคลุกๆๆๆกับน้ำเต้าน้ำตาลแล้วก็ คุยกินมาได้เอามาขีบๆกินครับ น้ำลายแตกว่ากินสมครับ
เก็บเขียวฟาง เอามาจะใส่น่ะนาง
ซื้อว่าเลย
ซื้อเลยนะ
20,000
เขาซื้ออะ
20,000
แต่เก่าหัว10,000ตะกี้
50,000เนาะ
เครื่องอ่อมก็มีอยู่
เมื่อไรยังอ่อม
เครื่องอ่อมในตู้
บอกต้มปลาไว้
ช่วยๆจะหน่อยอ่อมเลย
อ่อมเลยบอก
หิวข้าวจะหน่อย
มันก็ตู้ไว้
ฮะ
เนาะ
หิวข้าวจะหน่อยก็หิวได้
นั่นละข่อยก็ไหวคือถามเลย
ตายยังหมดแรงเห็ดเลยเหรอนะนี่เห็ดในเฮือนอดเลย กินเอาข้าวมากินหัว
ต้มอ่อมเลย
มีบ่หมู
มี
เด้
หมูก็มีไก่ก็มี
เอาใส่ไก่ไปยังค่ะ
เอาไก่โลดซะ
ไก่ก็มี
เอาเครื่องเดียวบ่ต้องเอาหลาย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตาม
เอา
กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยนี่เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทั้ง FC ใหม่ FC เก่าที FC ใหม่ FC เก่าเด้อจ้า ฝากช่องน้องนัท Tks นี่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ช่อง
แม่งจนมือตาบ่ขึ้นพี่น้อง
สาวนางพาแซ่บไปเด้อจ้า
ลาไป
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายพี่น้อง
น้องลุงคนน่ารักด้วยเด้อจ้า
บ๊ายบาย